อือหือรั่วโอ้
โอ้ย
ย
อีกแล้
ไปแล้ว
ว มา มันใกล้ถึงเวลาของเราแล้วพร้อมยังทุกคนจับโทรศัพท์ให้แน่นปะ กดเลย
กดเลยกดเลยเติมตรงนี้แหละ
sell เลย sell ยัง sell ยัง <laughs> สี่นาทีสุดท้ายนะสามนาที
ลุ้นนะลุ้นนะไม้นี้ชนข่าวลุ้นตัวเลขนะผมลุ้นตัวเลข
สองนาทีสุดท้ายนะครับ
ว่าเขาจะให้เราหรือไม่
ไปครับ พี่พี่ห้อง sig sell เลยครับ <laughs> ลุ้นนะเนี่ย
ลุ้นจริงลุ้นจริงลุ้นจริงเพราะว่าวันตัวเลขวันนี้ข่าวค่อนข้างขัดกันนะผมเลยให้ห้อง sig sell มาก่อนแล้วก็ชนข่าวอีกหนึ่งชุดจะได้
ไกเบอร์
safe safe ไว้ได้มาแล้วพันจุด ใช่
แต่ว่าถ้าพูดถึงตอนนี้ก็อีกสามสิบวิก็ข่าวมาแล้วมาลุ้นตัวเลขกัน
ข่าวอย่างเดียว
ห้านะครับห้าสี่สามสองหนึ่ง
หนึ่ง
มาปึ๊บ
รั่วโอ้
โอ้ย อีกแล้
ไปแล้ว
ว ไปไปไปปิดปิดปิด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปิด
ลูกค้าไปลูกค้าห้องซิกไปปิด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 
ซี พี ไอ ชนะอีกแล้วโอ้ย
แอคแอครอหน่อยแอครอหน่อยแอครอหน่อยแอครอ
ไปไม่รอแล้ว ชนะอีกแล้วครับ